ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง ผู้รับการประเมิน นายสังกาด ลือดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนสามพร้าว วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ข้อมูลทั่วไป นายสังกาด ลือดี เกิดเมื่อวันที่ 6 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2524 สถานที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 5 หมู่ 4 ตำบลจอมศรี อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สถานที่ทำงาน โรงเรียนชุมชนสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยเนชั่น จังหวัดลำปาง ประวัติการรับราชการ วันที่ 5 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2552 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนภูพระบาทวิทยา วันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 ตำแหน่งครู โรงเรียนภูพระบาทวิทยา วันที่ 13 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2558 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม วันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนสามพร้าว ความสนใจ ความถนัด ด้านดนตรี มีทักษะทางดนตรี ด้านกีฬา มีทักษะด้านกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอล ตะกร้อ วอลเลย์บอล บาสเกตบอล ปิงปอง ด้านการเกษตร มีทักษะด้านการเกษตร ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ วางระบบน้ำการเกษตร ด้านเทคโนโลยี มีทักษะทางคอมพิวเตอร์ในระดับดี โรงเรียนชุมชนสามพร้าว ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2474 ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ผู้บริหารสถานศึกษา ดร.พิสมัย สิมศรีพิมพ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางจิรนันท์ ขันพิบาล รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายสังกาด ลือดี รองผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนายไพโรจน์ หาสอดส่อง ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนสามพร้าว เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแนวทางการจัดการศึกษาสำหรับห้องเรียนคู่ขนานบุคคลออทิสติก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 36 คน ครูผู้สอน 34 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียน ณ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ทั้งหมด 764 คน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล 193 คน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น 289 คน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย 262 คน และห้องเรียนคู่ขนาน 20 คน โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนชุมชนสามพร้าว แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน คือ 1. กลุ่มบริหารวิชาการ 2. กลุ่มบริหารทั่วไป 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มบริหารงบประมาณ ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามตัวชี้วัดของนายสังกาด ลือดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนสามพร้าว